ในโลกใบนี้มีประตูชัยหลายแห่งด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่ประตูชัยจะถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงชัยชนะของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ชนชาติใดชนชาติหนึ่ง อย่างเช่น ประตูชัยที่นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว ประตูชัยคอนสแตนติน กรุงโรม ประเทศอิตาลี ซึ่งมีสถาปัตยกรรมโรมันที่สวยงาม ประตูชัยที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นการผสมผสานสไตล์โรมันกับโกธิก ประตูชัยที่ประเทศอินเดียที่กรุงนิวเดลี ถูกสร้างเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับทหารอินเดียที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประตูชัยที่เปียงยางประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งทำมาจากอิฐสีแดง ขออภัยนะครับ ซึ่งเป็นประตูชัยที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ส่วนประตูชัยที่ทำมาจากอิฐสีแดงนั้นอยู่ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ใช้เพื่อเป็นทางเข้าหลักสู่งานแสดงสินค้าโลก ประตูชัยเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแต่สัญลักษณ์ของชัยชนะในอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังเป็นความภาคภูมิใจของคนในชนชาตินั้นๆ และสะท้อนถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาตินั้น ส่วนในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะนำพี่น้องได้ใคร่ครวญประตูแห่งชัยชนะจากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบ ซึ่งเป็นประตูที่แตกต่างออกไป เป็นประตูที่ไม่ได้เกิดจากการก่อสร้างทางวัตถุ แต่เป็นประตูที่เปรียบเทียบสัญลักษณ์เป็นภาพพจน์ที่ผู้ประพันธ์เพลงสดุดีบทนี้ได้กล่าวถึงประตูแห่งนี้คือประตูแห่งความชอบธรรม เป็นชัยชนะของพระเจ้าที่ได้ประทานและที่มีต่อประชากรของพระองค์ ประตูแห่งชัยชนะนี้ได้เปิดออก โดยเฉพาะท่ามกลางคริสเตียนเรา ชัยชนะนี้ได้เปิดออก คืออุโมงค์ว่างเปล่าในวันอีสเตอร์ ที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นมาในเช้าวันอาทิตย์ เป็นพระคุณ พระเมตตา เป็นความรักที่มีต่อเราตลอดไป และเราอาจจะทำความเข้าใจจากบริบทสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดก่อน สดุดีบทนี้เป็นบริบท ที่ผ่าน ทางประวัติศาสตร์ยาวนานเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มสดุดี หกเพลงด้วยกันตั้งแต่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสามจนถึงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปด เราเรียกเพลงสดุดีกลุ่มนี้ว่าเพลงสรรเสริญพระเจ้าแห่งอียิปต์ เพลงสรรเสริญพระเจ้า แห่งอียิปต์แนวความคิดของการประพันธ์พอจะสรุปความหมายของสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นบทเพลงที่ร้องสรรเสริญ ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ออกมาจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ พวกเขาได้เดินทางผ่านวิถีชีวิตที่ขมขื่น ผิดหวัง เป็นทาส และพวกเขาได้รับการปลดปล่อย เดินทางมุ่งหน้าสู่ความเป็นไทยมีอิสรภาพ สอง บทเพลงนี้ยังมีความหมาย เมื่อกษัตริย์ออกไปรบ แล้วเดินทางกลับมาบ้านกลับมาเมืองด้วยชัยชนะ เปรียบเสมือนการต่อสู้ในสงคราม ที่พระเจ้าทรงมีส่วนช่วยให้พวกเขารบและมีชัยชนะ แก่กษัตริย์แก่ประชากรของพระองค์ เมื่อผู้นำกลับมาถึงประชาชนก็จะโห่ร้องสรรเสริญนมัสการพระเจ้า ยกย่องผู้นำ จากชัยชนะนั้นเราอาจจะเห็นภาพที่เกิดขึ้นจากที่ ดาวิดออกไปรบแล้วเขากลับมาในเมืองผู้คนก็ได้ยกย่อง สรรเสริญพระเจ้า ประการที่สาม บทเพลงนี้เป็นการขอบพระคุณพระเจ้าในบริบท ซ้ำรอยเดิม โดยที่จากเป็นทาสในอียิปต์แต่พวกเขาถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลยในบาบิโลน และพวกเขาได้รับการอนุญาตให้กลับมายังบ้านยังเมืองกลับมาสถานนมัสการพระเจ้าพวกเขาร้องเพลงสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าที่ปลดปล่อย ให้ กลายเป็นไทย จากบาบิโลนกลับคืนสู่แผ่นดิน ซึ่งบาบิโลนไม่เป็นเพียงแค่สถานที่ที่พระเจ้าทรงตีสอนประชากรของพระองค์พวกเขาพลัดถิ่น และเป็นสัญลักษณ์ พวกเขาออกจากความเป็นทาสของความบาปเข้ามาสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การถูกพาตัวไปที่บาบิโลนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากเจ็บปวด พวกเขา ได้ตระหนักและได้รับรู้แล้วว่าในวันที่พวกเขาได้กลับมาพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพวกเขาพระองค์ทรงคืนความหวังความรอดให้กับประชากรของพระองค์ จากทั้งสามสถานการณ์ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวข้างต้นนั้น ต่อมาในสมัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า บทเพลงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดเป็นบทเพลงที่ใช้ในการเตรียมนมัสการในพระวิหาร ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ผู้เขียนได้รวบรวมและได้ประพันธ์ให้กับประชากรได้ร้องเพลงร่วมกันนมัสการ ในสมัยพระเยซูนั้นเพลงเหล่านี้จะใช้ร้องกันในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ ได้แก่เทศกาลปัสกาและเทศกาลอยู่เพิง ทั้งสองเทศกาลมีการจัดเจ็ดวันด้วยกัน และทั้งสองเทศกาล มีช่วงระยะเวลาห่างกันประมาณหกเดือน พี่น้อง จากบริบทข้างต้นข้าพเจ้าอยากจะนำเราทั้งหลายได้ใคร่ครวญสามวลีด้วยกันจากพระวจนะตอนนี้ วลีแรก คือ วลีที่บอกกับเราว่า ประตูแห่งความชอบธรรม ประตูนั้นคือประตูที่เปิดออกให้ประชากรพระเจ้า ได้เข้ามานมัสการ พวกเขากลับมาจากการกดขี่ข่มเหงพวกเขากำลังได้รับอิสรภาพ จากความชอบธรรมของพระองค์เพื่อเขาจะได้รู้สึกขอบพระคุณ พวกเขาออกจากการเป็นทาสในอียิปต์จากการเป็นเชลยในบาบิโลนพวกเขารอดกลับมาจากสงครามพวกเขาได้รับชัยชนะขณะที่พวกเขาผ่านประตูเมืองเข้ามา พวกเขาขอบพระคุณพระเจ้า เป็นการเสริมสร้างความเชื่อว่า แม้พวกเขาเผชิญกับการทดสอบ หรืออยู่ในที่ที่รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไปแล้ว พระเจ้าก็ยังมีแผนการพระเจ้าก็ยังสามารถอวยพระพรจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นเข้าสู่แผนการที่ดีของพระองค์ต่อไป พระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายให้ผ่านพ้นประตู แห่งความเจ็บปวดในอดีต และกำลังเข้าสู่ประตูในวันนี้ เพื่อที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น และในอนาคต เราอาจจะสัมพันธ์สนิท กับพระองค์ ขอให้เราได้พึ่งพาติดสนิทกับพระเจ้า ในวันที่พระองค์ นำเรากลับมา ในคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ ก็มีประตูแห่งความชอบธรรม คือประตูที่เราได้เข้ามายังพระนิเวศของพระองค์ ให้เราเข้ามายังพระนิเวศของพระเจ้า เข้ามารับพระคุณของพระองค์ คิดถึงพระผู้ช่วยให้รอด รับการช่วยกู้จากพระองค์ ให้เรานมัสการขอบพระคุณพระองค์ ในการที่พระองค์ทรงชำระเราทั้งหลายให้เป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อ วลีที่สองที่อยากนำพี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกัน คือวลีที่บอกว่า ศิลาที่ช่างก่อสร้างทอดทิ้ง หรือศิลาที่ถูกปฏิเสธ ศิลาที่ช่างก่อสร้างทอดทิ้งได้กลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งที่ถูกทอดทิ้ง ถูกมองข้ามในอดีตที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าล้มไปแล้ว ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ที่นายช่างคิดว่าใช้การไม่ได้แล้ว แต่ในปัจจุบันในวันนี้ ให้เขาได้นมัสการพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงใช้เราทั้งหลาย ให้รับใช้พระองค์ในพระราชกิจต่างๆของพระองค์ พระเจ้าทรงสามารถทำให้สิ่งที่โลกมองเห็นว่าไม่มีค่า กลับกลายเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าในวันนี้และในอนาคตต่อไป เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงใช้คนที่ช่างก่อสร้างได้ทิ้ง ไม่เห็นคุณค่าหลายต่อหลายคนด้วยกัน ช่างก่อก็อาจจะละเลย แต่พระเจ้าเก็บเอามา พระองค์เช็ด พระองค์ขัด พระองค์ถู พระองค์ตกแต่ง พระองค์ปรับปรุง พระองค์จูน พระองค์แก้ไข ให้คนที่ไม่มีค่ากลับกลายเป็นคนที่มีคุณค่าขึ้นมาได้ พระเจ้าทรงใส่พระทัยชีวิตท่าน ชีวิตข้าพเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา เราอาจจะเห็นในชีวิตของโมเสส ออกจากนอกสารบบของคนที่อยู่ในระดับสูง ออกไปอยู่ในทะเลทราย ถิ่นทุรกันดาร เมื่อเขาไปตามหาแกะ พระเจ้าทรงเรียกเขาให้รับใช้พระองค์ เราอาจจะเห็นดาวิด คุณพ่อส่งไปเลี้ยงแกะ แต่เมื่อซามูเอลถูกใช้ให้ไปเจิมผู้รับใช้ ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องใช่แน่ๆ เป็นพี่ๆของเขา คนที่หนึ่ง คนที่สอง ผ่านไปจนถึงคนที่เจ็ด ก็ไม่ใช่ เป็นบุคคลที่ถูกลืม เป็นบุคคลที่ แม้แต่พ่อตัวเองก็ลืม ซามูเอลก็บอกว่า มีแค่นี้หรือลูกของท่าน เขาก็อ๋อมีอีกคนหนึ่ง ถูกส่งออกไปเลี้ยงแกะ ซามูเอลบอกว่าถ้าเขาไม่มา เราจะไม่นั่ง คนเล็กน้อย พระเจ้าเรียกให้รับใช้พระองค์ คนที่ถูกละเลยคนที่ถูกลืมพระเจ้า นำมา ดูแลประชากรของพระองค์ เยเรมี ไม่มีความมั่นใจ รู้สึกว่าไม่ใช่ ต้องไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่ผมแน่ๆแต่พระเจ้าบอกกับเขาว่า ทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้าเจ้าต้องพูด และหากเราจะดูจากเปโตร ยอห์น โทมัสหรือแม้กระทั่งเปาโล ผู้คนเหล่านี้ทำให้สังคมรู้สึกแปลกประหลาดใจว่าทำไม พวกเขาถึงทำสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงใช้ให้เขาทำได้ พระเจ้าประทานเกียรติให้กับผู้รับใช้ของพระองค์ คือการที่พระเจ้า นำศิลาที่ช่างก่อทิ้ง คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ไม้กางเขน เส้นทางที่ไปสู่ไม้กางเขนนั้น เป็นหนทางของการถูกทอดทิ้ง หนทางของการถูกปฏิเสธ แต่ในวันนี้ ศิลาที่ช่างก่อได้ทิ้ง พระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงถูกยกขึ้นไว้ที่สูง พระองค์อยู่จุดที่สูงสุดในประวัติศาสตร์โลก จุดสำคัญที่สุด จุดชี้เป็นชี้ตาย จุดที่มีการถกเถียงกันมากที่สุด เป็นจุดที่ ผู้คนแสดงความรักต่อบุคคลคนนี้มากที่สุด ศิลามุมเอกคือจุดจุดนั้น เป็นจุดที่วางกำหนดก้อนหินที่สำคัญที่สุดอยู่ในตัวโครงสร้างของอาคารในสมัยโบราณนั้น เป็นจุดแรกจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายหากว่าเสียหายหรือทลายลง นั่นหมายถึงการพังพินาศเกิดขึ้น พระเยซูคริสต์คือหัวใจของการนมัสการพระเจ้า เป็นหัวใจของคริสตศาสนา เพื่อที่เราจะเข้ามา ขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณสำหรับโอกาส ขอบคุณสำหรับความรัก ที่มหัศจรรย์ความรักที่วิเศษที่ไม่มีใครเหมือน ทำให้คนที่ไม่มีคุณค่า กลับมามีคุณค่า เมื่อเราได้รับความรักของพระเจ้า ความหมาย ทุกอย่างที่โลกได้กำหนดให้กับเรานั้น ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า และวลีสุดท้ายที่ข้าพเจ้าอยากจะให้เราพิจารณาด้วยกัน คือวลีที่บอกว่าวันที่พระเจ้าทรงสร้าง วันที่พระเจ้าทรงสร้าง คำว่าวันนี้เป็นวัน หมายถึงช่วงเวลาแห่งพระคุณพระเจ้าเป็นวันที่พระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กับประชากรของพระองค์ เช่นวันที่พระเจ้าช่วยให้รอด จาก การตามล้างตามผลาญ ของคนอียิปต์ วันที่พระเจ้าทรงประทานชัยชนะวันที่พระองค์ทรงเปิดทางให้กับเรา เป็นวันที่ได้รับการปลดปล่อยเป็นวันที่ได้รับการปลดเปลื้องจากความทุกข์ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้าง เป็นวันแห่ง ความสุข เป็นวันความยินดีเป็นวันที่เราขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆเป็นการประกาศว่าทุกวันเป็นวันของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ทุกวัน ทุกเวลาที่เราได้ลืมตาขึ้นดูโลกใบนี้ พระเจ้าทรงสร้างวันนี้ให้มีความหมายสำหรับชีวิตเรา พระองค์เตรียมการเอาไว้ วันนี้มีแผนบางอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเรา มีพระพรที่ซ่อนอยู่ และวันที่ เราได้ลืมตาขึ้นมาบางวันก็จะเป็นวันที่ยากด้วย บางวันยากแสนยาก บางวัน ตกใจบางวันกลัว บางวันอาจจะมีความผิดพลาด ไม่เป็นตามคาดหมายเกิดขึ้นขอให้ทราบว่าไม่ว่าวันไหนๆเป็นวันที่ พระเจ้า ทรงสร้าง เรื่องนี้สำคัญครับ เราสามารถผ่านความเจ็บปวด และ รับ ประสบการณ์ใหม่ คือประสบการณ์การทรงสร้างจากพระเจ้า ผิดหวังผิดคาดไม่เป็นไปตามแผน แต่หากเราตระหนักวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้าง หมายความว่ามันเปลี่ยนได้ แผนปรับได้ ความเศร้า พลิกได้ ความเจ็บปวดความยากลำบาก มีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงนำเราผ่านพ้นไปได้ เข้ามาสู่ประตูของพระเจ้า ประตูความชอบธรรม พระองค์ช่วยให้รอดพระองค์ทรงเยียวยารักษา พระองค์ทรงช่วยให้เราได้รับความรักรับการฟื้นฟูใหม่ วันนี้เป็นวันใหม่ เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้าง โดยเฉพาะวันอาทิตย์ เป็นวันแรกหรือวันต้นสัปดาห์วันที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย วันสะบาโตวันเสาร์จึงเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์วันต้นสัปดาห์วันที่พระเยซูเป็นขึ้นมาใหม่เป็นวันแรกที่พระเจ้าสร้างพระองค์เป็นผลแรกของการเริ่มต้นใหม่ เราสามารถเรียนรู้การดำเนินชีวิตใหม่จากพระองค์ พระองค์มีสติตลอดนะครับ พระองค์ไม่ปล่อยให้เกิดการเสียเปรียบ ในเรื่องของการล้ำเส้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์มีขอบเขต ที่คนรอบข้างไม่สามารถล้ำเข้าไปได้ พี่น้องลองอ่านลองอ่านแล้วก็สังเกต พระองค์ทรงเป็น ราชาแห่งสันติสุข และเมื่อ มีคนโดนผีเข้าสิงในพระคัมภีร์ คุ้มคลั่ง พระองค์ทำให้เขาสงบลงได้ พระองค์ทำให้ทะเลที่บ้าคลั่ง เงียบลงด้วยพระดำรัสของพระองค์พระองค์ปลดปล่อยผู้ที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ให้เป็นสุข พระองค์ทรงฟังและดูแลผู้รู้สึกผิดหวัง โดดเดี่ยว ผิดพลาดในชีวิต ผู้ที่ติดตามพระองค์ก็ได้รับคำสอนที่แตกต่างออกไปจากโลกนี้ เป็นคำสอนที่ลึกซึ้ง และเติมเต็มชีวิตเติมเต็มหัวใจของพวกเขา พระเยซูเป็นประตูที่แคบ ที่น้อยคนจะเข้าไป เป็นทางแต่เป็นทางรอด ช่องเล็ก แต่เป็นช่องแห่งความรอด พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นพระศิลานิรันดร์ให้ความมั่นคงแม้ว่าในวันที่เราพบเจอพายุกระหน่ำในชีวิต พระองค์ทรงเป็นผลแรกที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไปแล้วนั้น เราจึงเฝ้ารอคอย วันอีสเตอร์เราได้เฉลิมฉลองในหนึ่งปีแต่ทุกวันเป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างเป็นวันใหม่ และยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าในสัปดาห์สุดท้ายพระองค์จะพบกับความเจ็บปวด พระองค์ทราบว่าพระองค์จะได้รับการพระองค์เข้าไปสู่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญนมัสการ แต่พระองค์ทราบว่าเป็นเรื่องชั่วคราว เป็นการยกย่อง เพียงระยะเวลาสั้นๆแต่พระองค์ก็ทรงยอมรับสิ่งเหล่านี้ด้วยความเต็มใจและเข้าสู่ประตูนั้น ประตูแห่งความชอบธรรม และที่ไม้กางเขน คือชัยชนะ ที่อุโมงค์เปิดออกคือชัยชนะ ขอให้เราเรียนรู้จากความเจ็บปวดในชีวิตของเราด้วย ไม่ว่าเราจะเต็มใจไม่เต็มใจ แต่หากเรายอมรับความเจ็บปวดและมอบ สิ่งนี้ไว้ในพระหัตถ์พระเจ้า ขอพระเจ้าเยียวยา ขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าทรงช่วย เชื่อแน่ว่า ความมหัศจรรย์จากพระคำของพระเจ้าเกิดขึ้น ความมหัศจรรย์ของพระเจ้า นั่นก็คือการที่เราไม่สามารถคาดคิดได้ว่าพระเจ้าจะอวยพรกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอดทนอย่างไรบ้าง อย่างคาดไม่ถึง พระเจ้า จึงทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูสอนเราอธิษฐานว่า ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ พี่น้องที่รัก ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ในใจเรา ให้ประตูใจเราเปิดออก ให้ความรักของพระเจ้าหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจเรา ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ครอบครอง พระองค์ทรงอยู่ด้วย พระองค์ทรงนำ พระองค์ทรงเตือนสติของเราเสมอ หากเรา เชื่อฟัง ทำตาม เราก็จะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ประทานพระคุณของพระองค์ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้เป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อในพระองค์ เวลานี้ ขอพระองค์ประทับในใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในความคิด ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ขอบพระคุณพระองค์ ที่ พระองค์ได้เคาะประตู และเมื่อข้าพระองค์หลายได้เปิดประตูนั้น พระองค์ก็เข้ามา และขอบพระคุณพระองค์สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ พระองค์ได้เข้ามา ใช้ชีวิตกับข้าพระองค์ทั้งหลาย รับประทานอาหาร ได้เผชิญทุกสิ่ง และนำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพบของดีในพระองค์ และในวันที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พบความยากลำบาก ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ วิงวอนร้องทูลต่อพระองค์ พระองค์เป็นแสงสว่าง พระองค์เป็นคำตอบ ขอบพระคุณพระองค์ที่ ในพระองค์มีสิ่งดี มีพระพรที่ซ่อนอยู่ ข้าพระองค์หลายจึงขอบพระคุณพระองค์ เวลานี้ขอพระองค์อวยพระพรคริสตจักรของพระองค์ ที่จะนำความรักของพระเจ้า เข้าสู่ครอบครัว ชุมชนสังคมต่อไป ขอพระองค์ทรงโปรด ให้ผู้คนได้ยินเรื่องราวของพระองค์ ได้รู้จักพระองค์ และได้ รับการเติมเต็ม รับการเปลี่ยนแปลง มีชีวิตใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อข้าพงหลายได้ร่วมกันนมัสการพระองค์ ขอร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อประเทศไทยที่ข้าพงหลายรัก มีผู้คน ได้รับความเจ็บปวด การสูญเสียจากสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านไป ขอพระองค์ประทับอยู่ กับทุกครอบครัวที่สูญเสีย ให้ได้รับการปลอบประโลมจิตใจ ขอพระองค์สถิตอยู่ กับ ผู้ที่มีส่วน ในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ขอให้ทุกคนได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ไม่ว่าจะมีการส่วนช่วยเหลือ จากสถานการณ์นี้อย่างไร ขอพระองค์ทรงโปรด ปรับเปลี่ยนให้ความทุกข์ยาก ความเจ็บปวด ให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี ให้กลายเป็นพระพร ให้กลายเป็นความชอบธรรมของพระองค์ที่อยู่ในประเทศของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์หลายจึงสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า ทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน